วันท่านผู้ชมนี่พระรอดมหาวันพิมพ์เล็กท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม สาย Jamlong Long นี่แม่เหล็กดูดท่านผู้ชมนี่แม่เหล็ก นี่เป็นเหล็กไหลก็ไม่ทราบนะท่านผู้ชมมาด้วยกัน นี่แม่เหล็กดูดนี่ ดูดติดเลยท่านผู้ชมสะบัดไม่หลุดเลย นี่แม่เหล็กดูดท่านผู้ชม นี่มีแร่เยอะ นี่ สวยที่สุดท่านผู้ชม เนี่ยแม่เหล็กดูด เนี่ย เป็นเหล็กไหลก็ไม่ทราบนะท่านผู้ชมเนี่ยคู่เนี่ย นี่มาด้วยกันเนี่ย สะบัดก็ไม่หลุดท่านผู้ชม เนี่ยพระรอดมหาวัน เหนือเกสร ดอกพิกุล นี่ แก่ดอกพิกุล สวยที่สุดในโลก โพลูกโพท่านผู้ชมชัดเจน กุเก่า โพชัดท่านผู้ชม นี่ แม่เหล็กดูดท่านผู้ชมเนี่ย มันตบไปแต่งเหล็กไหลก็ไม่ทราบนะท่านผู้ชมคู่นี้ มาด้วยกันนี่ เป็นเหล็กไหลก็ไม่ทราบนะ แต่มันดูด นี่ ดูดกันท่านผู้ชม นี่สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long 062 636 3451สวยที่สุดท่านผู้ชมเนื้อเหล็กนุ่ม โพชัดเจนท่านผู้ชม โพตั้งโพ ลูกต้น โพชัดเจนท่านผู้ชม สาย Jamlong Long 062 636 3451สวยที่สุดท่านผู้ชม พิมพ์กลางมีลำคอท่านผู้ชม พิมพ์กลางจะมีลำคอ ชัดเจน มีคนเดียวในโลก เนื้อนี้สีนี้ สีเหล็กนุ่มท่านผู้ชมดอกพิกุล เข้ม แดงเข้มเข้มแข็งเป็นหินเลยท่านผู้ชม จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ